สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะนะคะ แอดก็มีแนวทางดีๆนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยเนาะ ก็ใกล้วันแล้วนะคะ ที่สลากกินแบ่งไทยของเราจะออกผล ใครต้องการหาข้อมูลสำนักไหนแล้วก็เมนพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ ของเทพบรรลือแอดก็ทำการบ้านหาให้อยู่เนาะส่วนแนวทางในคลิปนี้ค่ะ เราก็มาตามกันต่อเลย กับของล่างตรงๆหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็มีของกุหลาบขาวด้วย ทรัพย์เศรษฐีนี โป๊ยเซียนชี้โชคนะคะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลยเนาะ เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของอาจารย์หนุ่มพารวยกันก่อนเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ ข้อมูลเลขสองตัว อาจารย์หนุ่มก็จะให้ เก้าห้า แปดห้า สามห้า สามหก เลขสามตัวก็คือ สามเก้าห้า นะคะ ก็ใครที่ชื่นชอบของอาจารย์หนุ่มพารวยอยู่ก็สามารถเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เลขท้ายสองตัวทรัพย์เศรษฐีนี แนวทางงวดนี้ค่ะ กับสิบคู่ชุดของเขาก็จะให้ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สองสาม สองห้า สองเจ็ด สามห้า สามเจ็ด แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะ ก็ใครที่ชื่นชอบอยู่หรือตามหาอยู่นะคะ ยังไงก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณแนวทางดีๆจากทรัพย์เศรษฐีนีด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของฝันเป็นจริง แนวทางงวดนี้เลขสามตัวของเขาก็จะให้ ห้าแปดสี่ นะคะ สองตัวก็คือ ห้าแปด แปดสี่ แล้วก็ ห้าสี่ นะคะ ตัวเลขของเขาก็ไม่เยอะเลยเนาะ สำหรับเลขฝันเป็นจริง เห็นแนวทางงวดนี้ ห้าแปดแปดห้า แอดว่าดังอยู่เหมือนกันนะคะ ก็น่าจะอั้นแล้วเนาะ ก็ขอบคุณของฝันเป็นจริงด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของหวยรัฐนะคะ แนวทางงวดนี้เรามาดูเจาะเลขสองตัวเด่นกันก่อนเลย อ่า สองตัวบนล่างนะคะ พิกัด สองตัวเด่นก็จะมี เก้าสอง เก้าศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งสอง เลขรองนะคะ เจาะเลขรองก็คือ สองศูนย์ เก้าเก้า สองสอง แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะคะ แนวทางเลขวิ่งของเขานะคะ ให้เลขเก้า เลขรองคือเลขสอง ต่อมาข้อมูลสามตัวค่ะ จะมี หกเก้าสอง หกเก้าศูนย์ หกหนึ่งสอง ห้าเก้าสอง ห้าเก้าศูนย์ แล้วก็ ห้าหนึ่งสอง นะคะ ก็ไม่รู้ว่ามี เอฟ ซี ท่านใดตามหาอยู่หรือเปล่าเนาะ ก็สามารถเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหวยรัฐด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของกุหลาบขาวนำโชคนะคะ ก็แนวทางงวดนี้เรามาดูเจาะเลขสามตัวกันก่อนเลยของเขา ก็จะให้ เก้าห้าสาม สี่ห้าเก้า ห้าหนึ่งเก้า แล้วก็ แปดสี่ห้า นะคะ ส่วนสองตัวเลขบนก็จะมี สี่ห้าห้าสี่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าเก้าห้า ห้าสามสามห้า นะคะ ส่วนเลขล่างค่ะนะคะ ตัวเจาะสองตัวก็จะมี สี่แปดแปดสี่ สามเก้าเก้าสาม ห้าเก้าเก้าห้า สามห้าห้าสาม นะคะ ก็ของกุหลาบขาวนำโชคอันนี้แอดก็ไม่เจอข้อมูลอยู่พักนึงเนาะ พอดีว่างวดนี้เจอก็เลยนำมาแบ่งปันกันให้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นตัวเจาะของแอดสายฟ้า แนวทางเลขเด่นแอดได้อัปโหลดไปแล้วหารับชมเพิ่มเติมได้ที่ทางช่องของเรานะคะ ของแอดสายฟ้าค่ะ เจาะเลขสามตัวก็จะให้ สองแปดหก สี่เจ็ดหก แล้วก็ สี่หกหนึ่ง นะคะ ส่วนสองตัวเลขล่างก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งแปด แล้วก็ หนึ่งเก้า นะคะ ก็ไม่รู้ว่าตัวเจาะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเนาะ ใครชื่นชอบก็เซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะนะคะ จะเป็นล่างตรงหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ ก็ให้มา ยี่สิบห้า ชุดนะคะ สำหรับแนวทางงวดที่แล้วของเขา เลข ห้าหก ก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับเลขล่าง ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ให้มาทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดเหมือนกัน อันนี้ก็ เอฟ ซี ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ลองเอาไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ หรือลองเอาไปชนกับของย่าโมออกศึกก็ได้นะคะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงเนาะ เพราะว่าย่าโมออกศึกนี่ก็ค่อนข้างครองแชมป์เลขล่างเลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นของแอดมุกนะคะ ก็จากสถิติของเขาที่แอดเห็นมาก็เข้ามาประมาณสองงวดติดแล้วนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ แอดเลยนำมาฝากกัน ของแอดมุกเลขเด่นให้มาสามตัวจะมีเลขศูนย์ เลขห้า แล้วก็เลขแปด ตัวเจาะเลขศูนย์ก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้า ตัวเจาะเลขแปดนะคะ ก็จะมีแปดสอง แปดสี่ แปดแปด แล้วก็แปดเก้าเนาะ อันนี้ก็ลองดูค่ะนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าสามงวดติดหรือเปล่าของแอดมุกตัวเลขก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของโป๊ยเซียนชี้โชคนะคะ ก็แนวทางงวดนี้ของเขาค่ะนะคะ ให้เจ็ดมาเลยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนเลขรองก็จะมีเลขสองกับเลขห้า เขาบอกน่าจะมาอย่างละหนึ่งตัวนะคะ ก็ส่วนฝั่งขวานี่จะเป็นตัวเจาะ เรามาดูเจาะสองตัวกันเลยนะคะ ของเขาจับคู่ให้ก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หกสอง หกสี่ แล้วก็หกห้านะคะ ส่วนเจาะเลขสามตัวเด่นก็จะมีสองหกห้า สองหกเจ็ด หกห้าศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็เจ็ดสองศูนย์นะคะ ส่วนของเขาบอกมานะคะว่าเลขเก้าไม่มาเลขบนเนาะ ต่อมาค่ะ ข้างล่างจะเป็นของเลขเจ็ดดาวนะคะ อันนี้ก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ตัวเลขก็อาจจะค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับเลขเจ็ดดาวเนาะ ลองเอาไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากโป๊ยเซียนชี้โชคด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของสองตัวบนตรงๆนะคะ แนวทางเฮียโก้นะคะ ก็ของหมูป่านั่นเองเนาะ เฮียโกนะคะ ถ้าแอดเรียกผิดไปขอประทานโทษด้วย ก็ลองแคปไว้ได้นะคะ สองตัวเลขบน ข้อมูลก็อาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ยังไงลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ หรือหาแนวทางเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้ค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้เนาะก็เช่นเคยนะคะก็ใกล้วันที่สลากกินแบ่งจะออกแล้วใครมีเลขเด็ดอะไรก็ลองเม้นบอกแอดบ้างเผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันเนาะส่วนคลิปนี้ค่ะแอดก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ